อยากทำร้านกาแฟอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอให้มึงอ้วนไปจนตายด่าลูกค้าเว้ยแช่งลูกค้านี่ก็เป็นธุรกิจได้เหรอ นี่นี่นี่ดูนี่นี่นี่พี่น้องกินไปคุยไปฮะนี่จุ่มมาปั๊บ อืมไม่คุยเรื่องอะไรดี
นี่
วันนี้ไหนๆเรามาออกเอาดอมาแล้วคุยเรื่องพาณิชย์ดีกว่าทำมาหากินดีกว่าเป็นเรื่องที่จำเป็น
เออ
คนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทำงานเนี่ยบนโลก ONLINE ได้รู้เรื่องด้วยเพราะพวกมึงอะเริ่มต้นด้วยน้องๆเนี่ย starter เริ่มต้น
พี่ว่าตอนนี้ธุรกิจแบบไหนกำลังมาพี่
ตอนนี้ฮะนี่ตอนนี้ธุรกิจถ้ามึงไม่ทำ ONLINE ไม่ได้จริงว่ะตรงๆนะเมื่อก่อนนะความฝันที่เรียนจบมานิเทศก็เปิดร้านอุปกรณ์ขายกล้องง่ายดีขายกล้องไงซื้อกล้องมาวางที่ shelf ไงบางคนเรียนจบตัดผมมาตัดผมเนี่ยก็เปิดร้านตัดผมง่ายดียังไงมีคนตัดผมอยู่แล้วยังไงมีคนมาซื้อกล้องอยู่แล้วคิดอะไรไม่ออกเปิดร้านกาแฟก็มีคนซื้ออยู่แล้วแต่เอาตรงนะทุกวันนี้ทางเลือกตัวเลือกมันเยอะจะมาเปิดแต่ร้านกูว่าคนมันอยู่บ้านกันไม่ซื้อ
เออว่ะ
ถูกป่ะ
พี่ยงพี่ถ้าผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งอ่ะ
เออ
ผมจะเปิดร้านหรือไม่เปิดร้านดีครับ
เปิดร้านหรือไม่เปิดร้านดีฮะถ้าพี่แนะนำนะใครที่กำลังเริ่มต้นธุรกิจไม่แนะนำให้เปิดหน้าร้านก่อนอยากทำร้านกาแฟอย่าพึ่ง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 อยากเปิดร้านกล้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งอยากเปิดร้านตัดผมอย่าพึ่งเพราะเลยว่าลองคิดตามพี่ลองคิดตามพี่นะถ้าพี่เปิดร้านตัดผมวันหนึ่งเนี่ยพี่สามารถมีรับลูกค้าได้อย่างมากสุดนะเอาสมมตินะพี่มีคนเดียวพี่ทำงานคนเดียวเปิดร้านคนเดียวชั่วโมงนึงพี่ตัดได้คนหนึ่งแสดงว่าวันหนึ่งกูทำงานเต็มที่สิบชั่วโมงกูรับได้สิบคนเท่านั้นสิบหัวสมมุติว่าหัวหนึ่งสองร้อยบาทอะกำไรอะกำไรหักค่าฟงค่าไฟละกำไรหนึ่งร้อยบาทหัวหนึ่งคนหนึ่งลูกค้ากูกำไรหนึ่งร้อยบาทวันหนึ่งสิบคนกูกำไรแค่ หนึ่งพัน บาทวันหนึ่งเต็มๆสิบชั่วโมงเต็มๆที่ลูกค้าเข้าตลอดนะแต่ถ้าบางวันน่ะเฮียลูกค้าเข้าแค่สามคนล่ะก็แสดงว่ากูได้แค่สามร้อยบาทกูต้องนั่งรอลูกค้าให้ลูกค้าเข้ามาที่ร้านตัดผมเรานี่คือการเปิดร้านแบบ OFFLINE สมมติน้องอยากเปิดร้านตัดผมแล้วน้องเก่งเชี่ยวชาญเรื่องผมวิธีการแนะนำนะถ้าอยากมีรายได้และอยากแก้ปัญหายุคยุคนี้พี่ไม่แนะนำให้เขาเรียกว่าเป็นบริการที่อยู่กับที่น้องจะต้องเป็นบริการที่สามารถกระจายได้ไม่ติดกับคำว่า location ร้านตัดผมมันติดมันเป็นบริการที่ติดกับ location นั่นคือมึงว่ามารัศมีไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรที่เขาจะมาใช้บริการมึงคนระยองเขาไม่มาตัดผมตรงห้วยขวางหรอกคนเชียงใหม่ก็ไม่มาตัดผมร้านมึงหรอกมันเป็นธุรกิจที่อยู่ใน location เป็นหลักดังนั้นพี่แนะนำถ้าจะทำธุรกิจในตอนนี้ให้แนะนำเลยถ้าอยากรวยนะสร้างสินค้าที่เกี่ยวกับเส้นผมของมึงที่มึงเกี่ยวกับมึงเชี่ยวชาญอ่ะเช่นอ่ะทำยาปลูกหนวดทำครีมปลูกผมทำยาสระผมสำหรับผมเสียอะไรว่าไปเป็นนวัตกรรมมึงลองคิดดูนะช่างตัดผมมึงรอมากสุดวันหนึ่งมึงได้แค่สิบชีวิตลูกค้าสิบคนแต่ถ้ามึงทำยาปลูกผมมึงสามารถทำร้อยขวดมึงสามารถขายพันขวดมึงสามารถขายหมื่นขวดได้ฝรั่งอยู่เมืองนอกคนอยู่เชียงใหม่คนอยู่นราธิวาสเขาก็ซื้อผลิตภัณฑ์ของมึงได้ผ่าน ONLINE ดังนั้นนี่คือสาเหตุที่พี่อยากให้เริ่มต้นธุรกิจก็คือสำคัญก็คือไม่ใช่ว่ามึงอยากอย่างเดียวมึงก็ต้องรู้ด้วยว่ามึงจะขายอะไรและมึงจะขายใคร เนาะดังนั้นใช้คุณประโยชน์ของของคำว่า ONLINE เป็นประโยชน์เนาะโอเค
แล้วอาชีพอะไรพี่แบบเริ่มต้นเลยที่ที่กระโดดเข้ามา ONLINE พี่ต้องทำอะไรดี
เออ อาชีพที่อะไรรวยเร็วไม่มีหรอกมีหรอกอาชีพที่แบบทำมือทำจริงๆแล้วมีแล้วแล้วรวยเข้าใจปะเอาแนะนำแล้วกันอาชีพบนโลก ONLINE ตอนนี้แม่งไม่ fix ละไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบจบวิศวะมาจบหมอมาแล้วมาลงทุนบนโลก ONLINE แล้วจะรวยเข้าใจปะไม่ตอนนี้คือแม่งเปิดกว้างมากอะไรก็ตามที่แม่งทำให้มีประโยชน์กับคนอื่นมีคนค่าคนอื่น แม่งโอเคหมดอาชีพในตอนนี้นะมันหลากหลายจน มันเหมือนแนวดนตรีแล้วน้อง
เออ
มันเหมือนแฟชั่นเสื้อผ้าที่แบบว่าไม่มีเทรนด์แบบแบบเป็นตายตัวแล้วคือเดี๋ยวนี้อาชีพหรือการสร้างรายได้มันไปไหนหมดแล้วอ่ะเช่นอาชีพที่มึงไม่รู้ว่าแม่งมีด้วยเช่นไบเบิลลดความอ้วนไบเบิลลดความอ้วนนี่คือคนเปิดแฟนเพจมาเขาไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะแต่เขาเขาทำแฟนเพจที่เกี่ยวกับชวนคนมาลดความอ้วนแล้วพอมีแฟนเพจโตมีคนติดตามมาเยอะเขาก็ทำอ่าเป็นเหมือนกิจกรรมชวนคนมาลดความอ้วนแต่เก็บตังค์นะเป็นบริการเรียกว่าไบเบิลลดความอ้วนไบเบิลก็เหมือนกับคัมภีร์ลดความอ้วนในนั้นก็จะมีกฎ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 สิบข้อห้ามกินแป้งห้ามกินไอ้นู่นนี่ของมันหนังเหนิงต้องออกกำลังกายแบบนี้นะต้องตุ้งตุ้งตุ้งฮะต้องถ่ายขับถ่ายอย่างไอ้นี่ปุ้งปังกินผักก็ว่าไปเข้าใจป่ะเป็นสิบประการหลังจากนั้นเขาก็เอาไอ้กระดาษไบเบิลลดความอ้วนเนี่ยมาขายคนที่ต้องการลดความอ้วนราคา
เออ ครับ
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทถามว่าขายได้เหรอไอสัตว์ไม่อยากจะบอกขายได้ขายได้หลักแสนด้วยซ้ำนี่เขาไม่ได้เป็นเทรนเนอร์นะและไม่ได้เป็นนักโภชนาการด้วยแต่มีเขามีกลุ่มเป้าหมายดีกว่าเขามีกลุ่มเป้าหมายที่อยากลดความอ้วนแบบเขาขายใบหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทใบเนี่ยไม่ได้ถูกส่งเคอรี่ไปที่คนที่ซื้อนะถ่ายรูปส่ง เนี่ยสมมติไอเนี่ยคือไบเบิลลดความอ้วน แชะแชะแล้วก็ส่งรูปเนี่ยผ่านไลน์ไปให้
ครับ
สมมติมึงสมัครสมมติมึงสมัครเขาจะจับมึงเป็นกลุ่มกลุ่มเดือนธันวาคมลดความอ้วนไบเบิลลดความอ้วนเนี่ยก็จะสอนคนในนั้นคนละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทวิธีการสอนนี่คือมึงตื่นเช้ามากินอะไรโพสต์ในกลุ่มนี้โพสต์มึงแดกข้าวมันไก่มึงแดกข้าวมันไก่โพสต์รูปที่มึงแดกคุณการแดกข้าวมันไก่บอกแล้วใช่ไหมอย่าแดกหนังขอให้มึงอ้วนไปจนตายหน้าที่ของเขาคือเขาเป็นเหมือนพระเจ้าเขาด่าคนที่ทำผิดกฎทำผิดไบเบิลใครออกกำลังกายอะไรวันนี้ยกมือขึ้นส่งรูปมาส่งรูปมาอ้าวไอ้เหี้ยใครไม่ส่งรูปมาแช่งอ้าวด่าลูกค้าเว้ยแช่งลูกค้า นี่ก็เป็นธุรกิจได้เหรอ
เออ
แปลกไหม
แปลก
แปลกไหมแปลกไหมพี่เลยรู้ว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยจริงๆแล้วคือเคล็ดลับการขายอันนี้ก็คือคนอ้วนเขาไม่ได้อยากได้สูตรลดความอ้วนเขาไม่ได้มาอยากมายิมเขาไม่ได้อยากไปฟิตเนสเขาอยากมีเพื่อนเขาอยากมีคนเคี่ยวเข็นมันเป็น community ที่แบบลดความอ้วนไปด้วยกัน
อ๋อ
นี่คือความสุขมึงดูดีดิ มึงลองคิดว่าแผ่นละพันอ่ะขายได้ขายได้ร้อยคนอ่ะแผ่นละพันขายได้ร้อยคนเป็นแสนแล้วนะน้อง
ใช่
พี่บอกเลยรุ่นหนึ่งเดือนหนึ่งเขาขายได้เป็นแสนอันนี้คืออาชีพแบบนี้ก็มีด้วยในโลกโซเชียล
อืม
ดังนั้นห้ามคิดเลยว่ามึงจะต้องออกมาขายประกันเท่านั้นมึงจะต้องออกมาโลกโซเชียลต้องขายรถยนต์เท่านั้นไม่อะไรก็ได้ที่เป็นไอเดียแล้วมันช่วยเหลือคนอื่นมันขายได้ทั้งนั้น
อืม อืมอืมอืม
ถูกป่ะถูกป่ะเออเนาะ
เทรนด์ปีหน้าพี่ที่น่าจับตามองอ่ะในเทรนด์ปีหน้า
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยควรจะต้องโฟกัสที่ไหนบ้างฮะ
เอางี้เล่าให้ฟังเมื่อหลายปีก่อนน่ะเทรนด์มันคืออย่างงี้ปลาใหญ่กินปลาเล็ก
เออ
ปลาใหญ่กินปลาเล็กคืออย่างงี้คนรวยคนรวยแม่งจะมีโอกาสมากกว่าคนจนเสมออ้าวจริงเปล่า
จริง
อ่ะสมมติคนรวยวิธีการง่ายมากก็เรียนจบสูงๆไงเรียนจบออกฟอร์ดส่งลูกไปเรียนเมืองนอกส่งไปเรียนที่สถาบันดีๆโอกาสมึงมีมากกว่าอยู่แล้วเอาความเป็นจริงมนุษย์เราอ่ะสมมติรับรับสมัครงานเข้ามาปั๊บมึงจะเอามหาลัยบ้านนอกหรือมึงจะเอาออกฟอร์ดไอ้เหี้ยออกฟอร์ดอยู่แล้วเว้ยเข้าใจป่ะเอานี่ความจริง
ใช่ ออกฟอร์ด ออกฟอร์ดอยู่แล้ว เออ ใช่
นั่นคือเทรนด์สมัยก่อนก็คือปลาใหญ่กินปลาเล็กหรือสมัยก่อนปลาใหญ่กินปลาเล็กก็คือใครมีทุนมากกว่ากัน
ครับ อ่า
ใครมีทุนมากกว่ากันก็คือแบบว่าโอ้กูเจ้าของโรงงาน
เออ
กูผลิตข้าวสารได้มากกว่า
เออ
กับชาวนาผลิตข้าวสารได้แค่นี้
เออ
เวลามาขายตลาดจำนวนเยอะๆ
ถูกกว่า
ถูกกว่าขายได้ถูกกว่าเพราะต้นทุนถูกกว่าเข้าใจว่าผลิตมีโรงงานมีโรงงานของตัวเองเกิดคนเป็น
ต้นทุนถูกกว่า เออ เออ
user ปลาใหญ่แดกปลาเล็กนั่นคือสมัยก่อน
เออ
สมัยต่อมาเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยสมัยจนมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ย
อ่า อ่า
เขาเรียกว่าปลาที่มันเร็วชนะปลาช้า
อ่า
ปลาเร็วก็คือไอ้ฐานะเรื่องการเงินไม่สำคัญละใครคิดได้ก่อน
อ่า
ใครมีไอเดียปิ๊งก่อนทำก่อนชนะอ่ะยกตัวอย่างทำก่อนเร็วก่อนชนะ
อืม
เช่นอะไรอ่ะ Grab
เออ
Grab เกิดมาแก้ปัญหาให้คน
เออ
เกิดมาจากเฮ้ยแท็กซี่โบกแล้วเขาไม่นี่เขาไม่รับพอมีไอเดียเฮ้ยงั้นสร้างธุรกิจที่มันทำให้แบบว่าคนที่อยากโดยสารกับคนที่อยากจะขับมาเจอกัน
เออ เออ เออ
เข้าใจว่าเกิดเป็นธุรกิจที่แบบว่าไอเดียเอาไอเดียมาแก้ปัญหา
อ่า
คิดได้ทุกวันนี้
เออ
เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วนะ Grab ถูกไหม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 
ครับ เออเออเออ
ก็คือเป็นธุรกิจที่แบบใครคิดได้ก่อนชนะ ทุกวันนี้มีเต็มเลยอ่ะ Lazada
เออ
Lazada Shopee มาแทนห้าง
เออ
ไอเดียไหม
ไอเดีย
ไอเดียนะ เกิดจากไอเดียนะจริงๆ
ใช่ใช่
ไอเดียแล้วก็ใช้เงินลงทุน ห้างใหญ่ๆ เดอะมอลล์เซ็นทรัลถามว่าผลประกอบการสู้ Lazada Shopee
โอ้น่าจะไม่ได้นะ
อาลีบาบาได้ไหม
น่าจะไม่ได้นะ
get เปล่าเดี๋ยวนี้คนไม่เดินห้างแล้ว
เออ
ดังนั้นปลาที่เร็วถึงชนะปลาที่ช้า
ใช่ เออ
แต่ในยุคปีหน้าพี่แนะนำนะ น่าจะเป็นเทรนด์ปีหน้า เราเชื่อว่าปลาเร็วก็ไม่ใช่ปลาใหญ่ก็ไม่ใช่
เออ
แต่พี่เชื่อว่าปลาที่มันกล้ากล้าทำอะไรใหม่ ๆ
อ๋อ
กล้าที่จะทั้งกล้าคิด กล้าลงทุน แล้วก็กล้าใช้เครื่องมือโซเชียลแพลตฟอร์มทุกอันเลย กล้าทดลอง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  กล้ากล้าออกหน้ากล้องกล้าออกหน้ากล้อง กล้าทำอะไรใหม่ๆ ที่มึงไม่เคยทำ
ครับ ครับ
กล้าสร้างนวัตกรรมใหม่ นั่นแหละกูว่าน่าจะเป็นเป็นปลาที่ประสบความสำเร็จในอนาคต
อืมมียกตัวอย่างไหมฮะ
โอเค ยกตัวอย่างก็คือ
เออ
คุณฮาซัน คุณฮาซันก็ทลายนวัตกรรมของการขาย
อ่า
ผมบอกเลยนะว่าจริง ๆ แล้วประเทศจีนน่ะเขาทำระบบนี้มานานแล้ว พี่เข้าไปศึกษามา
อ๋อเหรอเหรอเออยังไงฮะ
ระบบ Live Commerce
Live commerce
Live Commerce คือไลฟ์เพื่อการขายเลย ถ้ามึงไปดูที่ประเทศจีนจริงๆนะ
อ่า
ก็คือเขาเขาซอยเป็นห้อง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 เลยนะไลฟ์ขายของก็แบบจริงจังก็คือมีกล้องตั้งประมาณแบบเป็น สิบ ตัวเลยทำเป็นแบบระบบเลยดีกว่า คือเปิด Account มาเปิด Account มาเปิดสร้างแฟนเพจมา
ครับ
แล้วก็ไลฟ์ไลฟ์ผ่านโซเชียลมีเดียทุกเครื่องมือที่บ้านเขาใช้คนบ้านเขาใช้ทำเป็นชั่วโมงเลยเออชั่วโมงนี้เป็นของคนนี้
อ่า เออ อ๋อเออเออเออ
อีกชั่วโมงนึงมีคนนี้เข้ามาอีกคนนึงเป็นคนนี้ทำเป็นอาชีพ
ครับ
เรียกว่า live commerce
ไลฟ์โอ้โห
live commerce เมืองไทยก็มีไลฟ์ก็ใน Shopee ใน Lazada
อ๋อเออ
แต่ก็ยังไม่ได้ถือว่า mass
ใช่ไม่ mass
เพราะเราไม่ได้ใช้กันทั้งประเทศแต่คนจีนเขานิยมนิยมทำแบบนี้กันแบบเป็นจริงเป็นจังและพี่เชื่อว่าเทรนด์ปีหน้าทำแน่นอน
ใช่ อืมอืมอืม
ปีหน้าเดี๋ยวเราจะสอนด้วยเรื่องนี้
ใช่
คือไม่ใช่เป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างเดียวปกติจะมาแบบจุบุจุบุมาไลฟ์แบบสวยๆกันแต่นี่ไลฟ์ด้วยมีประโยชน์ต่อคนด้วย
ครับ เออ เออ
ขายของด้วยปิดการขายได้ด้วย
เออ
นี่คือนวัตกรรมในอนาคต
เออ อ่า
นะ ดังนั้นเราต้องใช้เครื่องมือซึ่งสามารถตัวเองมีชื่อเสียง
ครับ
ทำให้เรากระจายไปถึงคนได้เยอะๆ แล้วต้องปิดการขายได้ด้วย
อ๋อ
อืม อีกเทรนด์หนึ่งที่อยากแนะนำ
อ่าอะไรฮะ
อีกเทรนด์หนึ่งนะสำคัญมากๆที่อยากให้ทำ
อ่า
หนึ่งเลยทุกวันนี้เราคงไม่ได้เก็บลูกค้า
อ่า
หลายๆคนไม่ได้เก็บลูกค้าเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเราจะเก็บลูกค้าคือเราจะอ่ะอย่างดีเราก็จำหน้าลูกค้า
อ่า
เข้าใจหรือว่าจำเบอร์โทรศัพท์เก็บไว้ในหนังสือสมุดของเราหลังจากนี้มึงต้องเก็บลูกค้าเก่าที่เคยมาซื้อของมึงเก็บลูกค้าเก่าใส่เป็นคลังเลยเป็นคลัง
ครับ
Data
เกี่ยวยังไงพี่
เก็บไงไอ้เหี้ยเยอะแยะมึงจะเก็บผ่าน Excel ก็ได้
อ่า
มึงจะเก็บผ่าน ไลน์ Official Account ก็ได้เป็นพื้นที่ที่เราสามารถมากลับมามีปฏิสัมพันธ์กับลูกค้าได้อีกเราเรียกมันว่า
อ่า
retargeting
อ๋อ
เราสามารถ retargeting
อ่า
สามารถกลับมาย้อนขายเขาได้อีกเพราะอะไรรู้ว่า
อ๋อ
ลูกค้าที่มึงไปหาในอนาคตคือลูกค้าใหม่เนี่ยมึงอาจจะต้องเสียสมมติ
อ่า
Facebook ไปยิง ad อะมึงอาจจะต้องเสีย
อ่า
pay per click อย่างน้อย หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท
อ๋อคนใหม่ใช่ไหม
ในการ ยิง ad หาคนใหม่หาคนใหม่หาลูกค้าใหม่แต่มึงอย่าลืมนะลูกค้าเก่าอยู่กับมึงแล้วนะเขาเคยมาซื้อกับมึงเขามีพฤติกรรมที่ชอบสินค้ามึงด้วยเขาเคยซื้อแล้วแต่เขาแค่อาจจะลืมมึงไปไอ้เหี้ยในตลาดมันมีอีกเต็มเลย
อ่าเออ เออ อ่า อยู่แล้วด้วยเออ อ่าอ่า
ถ้ามึงจะกลับมาขายเขาอีกมันง่ายไหมก็ไม่ยากมึงแค่ยิงโปรโมชั่นมึงแค่ยิงข้อเสนอที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้ยิงไปเลยสมมติใน
ครับ ปฏิเสธได้
LINE Official ก็คือ broadcast ไป
อ่า
มีลูกค้าเก่าอยู่พันคน broadcast ปุ้งไปพันคนเห็นก็มีโอกาสกลับมาซื้ออีก
อ่า อ่า
นี่คือการให้ความสำคัญกับลูกค้าเก่านะครับหลังจากนี้เนาะก็แนะนำเลยดูแลลูกค้าเก่าดีๆ
อืม
เนี่ยปีใหม่กลับไปเยี่ยมเขาหรือยังกลับไปดูแลเขาหรือยังนะ
อืม อ่า
มีการให้เขาบ้างหรือยังถามไถ่เขาบ้างยังไม่ว่าอาชีพอะไรนะคนขายประกันใครเคยซื้อประกันมึงมึงกลับไปดูแลเขายัง
อ่า
มึงขายรถทุกวันนี้เขาซื้อมาแล้วปีกว่าเคยเขาไปดูแลเขายังมึงอาจจะต้องทำเรื่องนี้นะนะ
อืม
ที่ว่ายังไง ONLINE สำคัญแต่เรื่องใจกลับมาเรื่องพื้นฐานมนุษย์เลย OFFLINE เรื่องใจใจใจกับลูกค้าก็สำคัญไม่แพ้กันนี่คือเทรนด์ปี
อ่า
สองพันยี่สิบ แบบคร่าวๆที่เอามาบอกเนอะโอเคพอ
ครับ
ไอ้เหี้ย ขนมปังเผลอกูเล่าแป๊บเดียวไอ้เหี้ยขนมปังไปไหนเนี่ย มึงว่าเนี่ย
โอ้
มึงว่าเนี่ย
ไม่ใช่ผมพี่
หรือว่ามึง
ผมออกมาผมไม่กิน ไม่ได้กินจริงนะ
แล้วไปไอ้เหี้ยอย่าให้กูจับได้นะ แม่งเอ้ย